สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่น่ารักทุกท่านนะคะ วันนี้จะพามาบำรุงต้นบอนสีของเราแบบง่ายๆนะคะ คุณผู้ชมเคยมีไหมคะ ที่ซื้อมาแล้ว ก็อยู่กับเราได้ไม่นานเท่าไหร่ ตอนแรกก็สวยๆนะคะ สวยมากเลยค่ะ ซื้อมานะคะ พอนานไปนะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชม นี่ค่ะ เขาจะเป็นใบแบบนี้เหี่ยวลงนะคะ ใบเหี่ยวแล้วก็เป็นบวมๆเป็นช้ำๆน้ำนะคะ เป็นโรคช้ำน้ำค่ะ เขาช้ำน้ำนะคะ แล้วก็เป็นเชื้อราด้วยนะคะ คุณผู้ชม เขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เนี่ยของแม่ปานเป็นอย่างนี้เลย ตอนแรกซื้อมาก็สวยมากเลยค่ะ ไม่เป็นอะไรนะคะ พออยู่นานไปก็จะมาเป็นใบแบบนี้นะคะ เห็นไหมคะคุณผู้ชมเขาเรียกว่าใบช้ำน้ำนะคะ เนี่ยค่ะ เป็นอย่างนี้ค่ะ เป็นเชื้อราด้วยค่ะ ในอีกต้นหนึ่งนะคะ นี่ค่ะ จะเป็นอย่างนี้เลยเชื้อราค่ะ เหี่ยวลงเหี่ยวลงนะคะ ก็เลยไม่สวยเลยนะคะ ต้นบอนสีของแม่ปาน เดี๋ยวแม่ปานก็จะได้ตัดทิ้งนะคะ ค่ะ และวันนี้แม่ปานจะพามาทำวิธีง่าย ๆนะคะบำรุงต้นบอนสีของเรานะคะ แบบง่าย ๆ ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกันเลยนะคะทำแบบไหนยังไงค่ะ ค่ะอุปกรณ์เราก็มี2อย่างนี้นะคะ วันนี้แม่ปานไม่มีที่เขาสดแล้วนะคะมังคุดที่เรากินแล้ว วันนี้แม่ปานไม่มีนะคะ แต่มีที่หมักไว้แล้วนะคะ แม่ปานก็จะใช้นี่ค่ะ แต่ถ้าเรามีที่สดๆที่เรากินแล้วยังไม่ทิ้งนะคะแล้วก็มาหมักก็ไม่ยากนะคะ หมักก็บี้ขยี้ให้เขาชิ้นเล็กๆนะคะ แล้วก็ใส่กระปุกแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่นมเปรี้ยว1ขวดนะคะ หมักไว้7วันก็ใช้ได้ค่ะ แต่ของแม่ปานนี้ทำไว้นานแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้นะคะเนี่ยค่ะ สีสวยมากค่ะ สีสวยจังเลยค่ะ หมักไว้เป็นเดือนแล้วนะคะ แล้วก็เป็นปูนขาวนะคะ ปูนขาวไดโนไม้นะคะ ก็หาซื้อได้ตามร้านขายวัสดุก่อสร้างนะคะ เขาจะมีขายนะคะ หรือว่าสั่งตามในอินเทอร์เน็ตก็ได้ค่ะ เขามีค่ะ ไม่ยากเลยนะคะ หาได้ง่าย ๆค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะใช้น้ำเปลือกมังคุดนะคะ กับน้ำนี่ค่ะ ใช้กับน้ำ10 ลิตรนะคะ เพราะว่าต้นไม้เราไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ เราก็ใช้ปริมาณก็แม่ปานก็จะเดี๋ยวคนก่อนนะคะ คนก่อนค่ะ ข้างล่างเขาเปลือกมังคุดเขาก็จะซีดนะคะ ถ้านานไปเห็นไหมคะ คนก่อน น้ำเปล่าในบัวนี้ก็ประมาณ 10 ลิตรค่ะแม่ปานก็จะใส่ครึ่งแก้วนี้นะคะ ใส่ครึ่งแก้วเลยค่ะ ถ้าเรามีเยอะเราก็ปรับเปลี่ยนเอานะคะ นี่ค่ะ ใส่ไปเลยค่ะ แล้วเราก็คนนะคะ กันเชื้อรานะคะ กันเชื้อราในดินด้วยค่ะ ต้นบอนสีเราช้ำน้ำ เหี่ยวแห้งนะคะเป็นเชื้อราใช้ได้นะคะ น้ำเปลือกมังคุดค่ะแล้วก็ปูนขาวนี่ค่ะ ใช้ได้หมดค่ะ ปูนขาวนี้ก็กันเชื้อราไล่แมลงใต้ดินได้ด้วยนะคะปูนขาวค่ะ อย่างกิ้งกือตัวเล็กๆเราโรยไว้นะคะเขาก็จะไม่ขึ้นอีกนะคะอยู่ใต้ดินเขาก็จะผุดขึ้นมาค่ะแล้วเขาก็จะไม่มาอีกนะคะแม่ปานเคยลองแล้วนะคะ ปูนขาวค่ะเดี๋ยวเราไปทำกันเลยค่ะ ค่ะเห็นไหมคะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เขาเป็นเชื้อราค่ะ เลยไม่สวยเลยนะคะเห็นไหมคะใหม่ๆเขาก็สวยค่ะพอนานมาเขาก็เป็นแบบนี้ค่ะ เดี๋ยวแม่ปานก็จะรดเลยนะคะ รดเบาๆค่ะ กันเชื้อรานะคะในดินค่ะ รดเลย นกกระทาเราก็ลดได้ค่ะ ตัวนี้ทับทิมเม็ดเล็กนะคะที่เขาเป็น ตัวนี้ลูกไม้ป่าก้านดำนะคะลดได้เลยค่ะ กันเชื้อรานะคะอย่าให้เขามา อีกค่ะ เดี๋ยวเขาจะเกิดอีกนะคะนานไปเดี๋ยวเขาก็จะบวมน้ำ เกิดเชื้อราได้อีกค่ะ บัวนะคะ ก็เริ่มแตกหน่อแตกกอขึ้นมานะคะเยอะๆเลยค่ะ ใบก็เริ่มใหญ่เลยค่ะ แม่ปานก็จะมาลดเลยนะคะ ลดเลย เจ้ากรุงไกเซอร์ค่ะ กำลังแตกเหมือนกันนะคะนี่ค่ะ ขึ้นมาแล้วหนึ่งต้นหนึ่งใบ รดเลย สวยมากค่ะ กระดูกเส้นกลางเขาก็สีเข้มเลยค่ะชมพูเข้มเลยค่ะมันวาว เห็นไหมคะ นี่ก็จะเป็นกวนอิมนะคะ ใบก็เริ่มใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นค่ะ แตกหน่อแตกกอเต็มเลยค่ะคุณผู้ชม เห็นไหมคะแตกหน่อแตกกอเต็มเลยค่ะ ก็มีสีขาว ขอบเขียวค่ะ นี่ก็จะเป็นผสมกันหน่อยนะคะเขายังไม่เป็นสีนี้ ใบเขายังไม่แก่ค่ะ เขาเริ่มใบเขาอ่อนอยู่เขาจะเป็นสีนี้นะคะ ถ้าใบเขา ออกมานานหน่อยเขาจะเป็นสีนี้ค่ะ แล้วเราก็มาลดเลยค่ะ กันเชื้อรานะคะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ เขาไม่ค่อยโดนแดดเขาก็เป็นสีซีดๆนะคะเห็นไหมคะคุณผู้ชม ก็จะเป็นสีซีดค่ะ ตะละแม่กุสุมาค่ะ แล้วเราก็มาลดได้เลยค่ะ ถ้าเราอยากให้สีเขาเข้มเราก็เอา ออกโดนแดดหน่อยก็ได้นะคะ สวยค่ะ ต้นนี้ก็จะกรุงเดนมาร์กนะคะ ต้นนี้ก็สวยๆค่ะคุณผู้ชม ร่อนทองค่ะ สวยมากค่ะ สีเข้มสวยสดใสค่ะลดเลยนะคะ ลดเลย ลดด้วยค่ะเจ้ากรุงเดนมาร์กนะคะ สาวน้อยป่าแป้งค่ะ ลดเลย ตัวนี้ไม่รู้ชื่ออะไรจำไม่ค่อยได้ค่ะ แล้วเราก็ลดได้เหมือนกันนะคะ ลดเลย ลดให้หมดเลยนะคะ ค่ะขั้นตอนที่2เราจะใช้ปูนขาวไดโนไม้โรยก็ได้นะคะ กันเชื้อรากันแมลงได้ด้วยนะคะ กันมดได้ด้วยค่ะ แล้วก็โรยเลยนะคะ โรยให้รอบๆเลยค่ะ เดี๋ยวแมลงเขาก็ไม่เข้ามาใกล้นะแมลงตัวเล็กๆเขาก็ผุดขึ้นมาเขาก็ไม่อยู่ค่ะ นี่ก็เหมือนกัน เราโรยเลยค่ะ โรยรอบๆเลยค่ะ ทับทิมเม็ดเล็กเราก็โรยเลย กันเชื้อรานะคะ แมลงใต้ดินด้วยค่ะ โรยเลย กระถางละ1ช้อนก็ได้ค่ะ โรยทุกกระถางเลยก็ได้นะคะ โรยรอบๆเลยค่ะ ค่ะคุณผู้ชมก็ลองเอาไปทำตามดูนะคะ กันเชื้อรานะคะ โรคบวมน้ำใช้ได้ด้วยนะคะ เปลือกมังคุดค่ะ น้ำหมักเปลือกมังคุดนะคะ แล้วก็ปูนขาวค่ะ ใช้ได้ค่ะ ดีมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม ง่ายนิดเดียวเองนะคะทำแบบบ้านๆเรานี่แหละค่ะ ค่ะคลิปหน้าก็เจอกันใหม่นะคะ ก่อนอื่นก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดติดตามแม่ผักบุ้ง Channel ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ